นะคะประเทศไทยตอนบนเนี่ยก็จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นด้วย
เหรียญหลวงพ่อเมี้ยน
กับมีลมกระโชกแรงและฝนต่อไปค่ะ
วัดโพธ์กบเจา
เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงร่อง
สวยมาก
จากประเทศจีนนะคะจะมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ทำให้มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะก็ต้องบอกว่าประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเฉียงเหนือเข้ามาปกคลุมภาคเหนือนะคะทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง
รวยกับรวย
ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะแล้วก็มีลมกระโชกแรงเช่นเดียวกันกับภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยก็จะมีฝนเยอะหน่อยนะมีฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละสามสิบของพื้นที่แต่ที่ฝนเนี่ยเยอะที่สุดก็คือภาคใต้นะคะฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะกรุงเทพและปริมณฑลก็จะมีฝนเฉลี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่พร้อมกับมีลมกระโชกแรงในบางแห่งด้วยค่ะ
ค่ะก็สภาพอากาศบ้างนะคะถ้าเกิดว่าจะรายงานบ้างก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ค่ะหรือว่าสายด่วนหนึ่งหนึ่งแปดสองนะคะที่แจ้งกันมา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ในช่วงนี้ค่ะทักทายคุณผู้ฟังกันหน่อยนะทักทายตั้งแต่เช้านะคะคุณผู้ฟังหลายท่านเนี่ยเข้ามาก่อนเราอีกนะคะคุณผู้ฟังเตรียมตัวไว้เลย
ค่ะ ตื่นมาก่อนเราแล้ว
ใช่ค่ะทักทายกันหน่อยค่ะคุณผู้ฟังคะเพจข่าวยามเช้านะคะเปิดต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะร่วมจัดรายการไปกับเรานะคะกับสดกับหวาน
ค่ะ
ฝนเข้ามาแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณอนงคุณ